เบียร์ดีโปรดักชั่น
ด็อกดื่ม
ค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับรายการด็อกดื่ม EP
ครับครับผม
2 กับคุณหมอสมองนะคะ หมออุ้ยนะคะ
ครับ
บะหมี่นะคะ เทปเมื่อกี้ลืมแนะนำตัวก็ บะหมี่นะคะ ก็เป็นผู้ประกอบการท่านหนึ่ง <laughs> ที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ เนาะวันนี้เราจะคุยเรื่องซีเรียสเกี่ยวกับแบบการที่เด็กดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยในฐานะผู้ประกอบการก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจว่าทำไม
ครับ ครับ
หมออุ้ยแนะนำตัวนิดนึงสักรอบ
โอเคครับ หมออุ้ยนะครับนายแพทย์คชาเรือนขวัญนะครับอายุรกรรมระบบสมองและระบบประสาทนะครับตอนนี้ก็มีทำอยู่ที่ไทยนครินทร์กับวิภาวดีนะครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดใครได้ฟังตอน EP แรกนะก็จะรู้ว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มันมีทั้ง ส่วนที่มันช่วยสมองเป็นข้อดีแล้วก็มีส่วนที่มันเป็นอันตรายด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือการที่เด็กดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มันมีผลเสียมากกว่าผลดีแน่นอนนะคะคือมีเป็นกมธ.ไปนั่งแก้กฎหมายเรื่องพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว
อ๋อ อืม
ก็จะมีฝ่ายที่เขาเป็นฝ่ายรณรงค์ ดูเรื่องเด็กดูเรื่องเยาวชนดูเรื่องผู้หญิง
ครับ อืม
แล้วจะพูดตลอดว่าเด็กต่ำกว่า18หรือต่ำกว่า20ห้ามดื่มเพราะจะทำให้พัฒนาการในสมองช้า
อืม
หรือมีปัญหากับพัฒนาการต่างๆนานาซึ่ง
ครับ อืม
เราฟังเท่านี้เราก็เข้าใจแหละแต่ในดีเทลอะ
อืม
ทำไมพัฒนาการแบบนี้มันคืออะไรทำไมแอลกอฮอล์ถึงไปมีผล
อืมอืมอืม
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
งั้นก็ตอบคำถามนะครับ เด็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนผู้ใหญ่ สมองผู้ใหญ่เนี่ยมันนิ่งแล้วมันโตเต็มที่แล้วมันไม่พัฒนาไปกว่านี้แล้วมีแต่จะเสื่อมลงนะครับ แต่ในเด็กเนี่ยมันยังพัฒนาอยู่ยังเติบโตอยู่ทีนี้เราจะเห็นว่าตอนโตเนี่ยมันยังโตได้ไม่เต็มที่พอยังโตไม่เต็มที่เนี่ยมันก็จะมีปัญหาที่เหมือนกับ เรา เป็นผู้ใหญ่ที่ใช้แอลกอฮอล์เช่นเด็กยังร้องไห้สมองส่วนยับยั้งชั่งใจเนี่ยมันยังทำงานไม่เต็มที่ใช่ไหมฮะร้องไห้ไม่มีเหตุผลหรือเป็นเหตุผลที่ดูงี่เง่ามาก มันเหมือนผู้ใหญ่เวลาเสียใจอกหักแล้วก็ร้องไห้เวลากินแอลกอฮอล์ยิ่งร้องไห้เสียใจอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นสมองส่วนยับยั้งชั่งใจสมองส่วนการทรงตัวเด็กก็ยังเดินไม่คล่องยังแบบเตาะแตะอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการให้แอลกอฮอล์ไปมันยิ่งไป
อ่า อ่า อ่า
ทำลายแล้วก็ยิ่งไปบล็อกตรงนี้ทำให้มันไม่พัฒนานะครับเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นไปทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยเหมือนอาจจะเป็นล็อกอยู่ตรงนี้ตลอดตลอดไปเลยสมองส่วน
เพราะ ว่าบล็อกการพัฒนาก็เลยหยุดอยู่แค่นั้น
ใช่ใช่มันจะบล็อกสองส่วนก็คือบล็อกทั้งตัวโครงสร้างคือตัว
อ๋อ
ไขมันที่มันเป็นก้อนสมองอ่ะมันก็จะไม่โตไปตามวัยกับบล็อกส่วนที่สองคือสารเคมีสารสื่อประสาท
อ
ที่มันควรจะต้องสื่อประสาทกันมันก็ไม่ทำงานโครงสร้างใยประสาทที่มันเชื่อมโยงกันมันก็ไม่เชื่อมโยงกันเพราะตัวแอลกอฮอล์นะครับ
ื ม
อีก point หนึ่งคือเด็กเนี่ยมันมีความติดง่าย addict
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการใส่สิ่งที่มัน addict ได้ง่ายเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ addict ได้ง่าย นะครับ
เอ๊ะการใส่สิ่งที่มัน addict ได้ง่าย
อ
<chuckles>
ย่างแอลกอฮอล์เนี่ยเรายับยั้งได้ถูกไหมฮะ
คือเราเป็นผู้ใหญ่เรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามัน
เราเป็นผู้ใหญ่เรารู้ว่าโอเคมันติดได้มันอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็ระวังตัวไม่ให้ติด
ใช่ใช่แต่ถ้าอย่างเป็นสมมุติถ้าผู้ใหญ่เนี่ยอย่างถ้า เป็นพวกเฮโรอีนอย่างเงี้ยเขาจะให้ระวังเลยว่าไม่ให้เสพไม่ให้ใช้เลยเพราะมันติดง่ายกว่าแอลกอฮอล์
อ๋อ
หลายร้อยเท่าพันเท่า
อ๋ออ๋อ
ซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะไปเกิดกับเด็กหมายถึงว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีผลกับเด็กเนี่ยเหมือนเป็นเฮโรอีนสำหรับผู้ใหญ่เลย
อ๋อโอเห็นภาพเลย
ใช่คือความติดมันง่ายระดับนั้นเลยนะครับพอมันติดง่ายมากๆเนี่ยพอเขาถึงบอกว่าอย่างเฮโรอีนเนี่ยไม่ให้ผู้ใหญ่ใช้เลยเพราะถ้าใช้เนี่ยมีโอกาสครั้งเดียวก็ติด
ถูกใช่
ติดมันจะไม่ติดเหมือนติดโค้กติดเหล้าติดโค้กคือมีในบ้านก็เปิดกินหน่อย
อ๋อเดี๋ยวก่อนเราพูดถึงโค้กที่เป็นน้ำโค้กนะ
เดินผ่านเซเว่น โค้กนะน้ำโค้กนะไม่ใช่โค้ก
<chuckles> อ่า
<laughs> แบบอย่างนั้นนะไม่ได้เป็นแบบสูตรแบบนั้น โค้กเป๊ปซี่เครื่องดื่ม หรือแม้แต่แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยมันติดในระดับที่ว่า กินก็ดีเดินผ่านเซเว่นซื้อซะหน่อยสดชื่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ผ่านนั่งทำงาน
อ่า ไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้คือผู้ใหญ่
ไม่กินก็ได้ไม่เป็นไร นี่คือผู้ใหญ่นะแต่ถ้าเฮโรอีนถ้าเป็นต่อให้เป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นเฮโรอีนโอ้ไม่ได้เลยต้องไปหาต้องไปขโมย
ไม่มีก็ต้องไปซอก
ไปหา วันนี้ทำงานเลิกทำงานเลยไม่ทำแล้วเงินไม่มีก็ไปขโมยเพื่อจะมามันจะเห็นว่าซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับแอลกอฮอล์มีผลกับเด็ก
อ่าเข้าใจ ในเวลความติดในเวลนี
ในเลเวลนั้นเลยมัน้จะติดในเลเวลนี้
โอ้อันนี้ไม่รู้นะ
มันเป็นความ addict ที่มันจะอัปเกรดขึ้นไปอีก
เหตุผลเพราะอะไรเพราะไอ้ความยับยั้งชั่งใจมันหายเหรอ
เพราะด้วยความสมองยับยั้งชั่งใจมันยังไม่โตพอ
อ่า
มันก็เลยถึงกับ sensitive มากกว่า barrier ที่บอกว่าเคยมีตัวไอตัวกระสอบทรายที่กั้นมันก็น้อยกว่า และปริมาณเนี่ย บางทีเราไม่ได้ลด ratio ไปตามน้ำหนักตัวเด็กไปตามขนาดของตัวเด็กใช่ไหมฮะสมมุติ
อืม
ครึ่งแก้ว1แก้ว standard drink 1แก้ว2แก้วของผู้ใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็น10 20แก้วสำหรับเด็กโดยปริมาณเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราใส่เข้าไปเยอะมากเพราะฉะนั้นดีสุดเลยก็คือตัดออกไปเลยดีกว่า
อ๋อ ไม่ให้ดื่มเลยดีกว่า
ไม่ให้ดื่มเลยดีที่สุดนะครับเด็กมันเอาง่ายๆทุกวันนี้เด็กก็ติดหวานติดเป๊ปซี่ติดอะไร
อ๋อ โอเค <chuckles> ทุกอย่างจริงๆอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ติดเกม
ติดเกมติดอะไรพวกนี้ซึ่งถามว่ามัน ของพวกนี้มันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าขนาดระดับเนี้ยมันยังติดกันได้ง่ายขนาดนี้เนี่ยมันเลิกไม่ได้เลยมันโอ้โหแบบติดพันน่ะหรือว่าขนมเนี่ยหยุดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ยังขำๆว่าหยุดไม่ได้แบบขำๆแต่ให้หยุดได้ไหมมันหยุดได้
อ่า อ่า หยุดได้เออ
แต่เด็กเนี่ยมันไม่ได้เลยเพราะ
ร้องไห้เลยบางที
ร้องไห้โวยวาย บางคนถึงขนาดทำร้ายตัวเองเอาหัวโขกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะว่าไม่ได้กินขนมหรือไม่ได้เล่นเกม
ไม่ได้ทำสิ่งที่เขา
ติดอยู่
ติดอยู่ใช่ซึ่งเลเวลเนี้ยขนาดเป็นของที่เบาๆเบากว่าแอลกอฮอล์มันยังติดเลเวลนี้ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแอลกอฮอล์ถ้าเป็นอะไรเงี้ยมันจะยิ่งแบบไปอีกเลเวลหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่ง้ที่สองเรื่องก็คือเรื่องของความติดกับเรื่องของการที่มันไปทำลายพอมันติดมันก็จะไปใช้ต่อเรื่อยๆพอใช้ต่อเรื่อยๆมันก็จะไปทำลายสมองและยิ่งถ้าเป็นบ้านที่เขาแบบสมมติตามใจเด็กเห็นเด็กงอแงร้องไห้เขาก็แบบเอ้านิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยมันก็ยิ่ง
โอ คือ train มาให้เขาติดแล้วเขาต้องได้
ใช่ใช่ใช่คือบางโอเคถ้าบางบ้านเขารู้ว่าอันเนี้ยติดละเขาก็หยุดเขาก็สามารถจะแบบintervene
อ๋อ
สามารถที่จะแบบว่า control ได้มันก็โอเคไปแต่ถ้ามัน control ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องกลายเป็นว่าให้เคยตัวใช่ใช่ใช่
เคยตัวเสียนิสัย อ๋อโอ้
อืม
คือไอการไม่พัฒนาเนี่ยคือหมีก็จะรู้สึกพี่จะพูดถึงความยับยั้งชั่งใจเยอะ
อืม
มันมีส่วนอื่นอีกไหม
มี
ที่พอเด็กเขาไปดื่มไปกินแล้วมันไปบล็อกแล้วเราเห็นผลชัดเลยที่ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องความยับยั้งชั่งใจ
นอกจากยับยั้งชั่งใจเรื่อง frontal lobe เรื่องสมองส่วนหน้าตรงหน้าผากแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนหลังอาจจะไม่ง่ายส่วนหลังนะครับส่วนหลังนี่ก็จะมี หลักๆมันจะมีหลายอันแต่ว่าขอพูด2ส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการสมองส่วนการทรงตัว
อ่า
เรารู้อยู่แล้วคนกินเหล้าผู้ใหญ่ก็จะเซอะไรเงี้ยแต่ในเด็กเนี่ยมันยังพัฒนาสมองส่วนการทรงตัวไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเด็กมันจะอาจจะไม่ได้แค่เซแค่ตอนกินแต่มันจะกลายเป็นสมอง
คนเซ
คนเซไปตลอดเวลาเดินทรงตัว
หมายความว่าถ้าเขากินตอนเขาเด็ก
ไม่ได้
ตอนเขาโตไอการเซตอนนั้นน่ะ ก็จะยังเซไปหมายความว่าคือไม่สามารถเดินได้ปกติได้เลยมีโอกาส
ก็คือมีโอกาสที่จะเดินไม่ปกติ
ไปเลย
ไปเลยไปตลอดชีวิตแล้วพอไปพวกนี้ไป
โอ้โห
MRI ดูคนไข้ที่อาจจะสมมติอาจจะกินตั้งแต่เด็กวัยรุ่นหรือว่ากินปริมาณเยอะต่อเนื่องเนี่ยสมองส่วนการทรงตัวเขาเนี่ยมันฝ่อ แต่ถ้าเขาโชคดีเช่นฝ่อแต่ว่า
อื ม
มาฝ่อตอนโตแล้วมันพัฒนาระดับหนึ่งแล้วอาจจะไม่มีอาการก็ได้ หรืออาการมีแต่ไม่เยอะมาก
แบบไม่สังเกตเห็น
ไม่สังเกตไม่เห็นแต่พอดูฝ่อนี่แบบพอไปดูเดินดีๆก็ดูเดินมันมีนิดหนึ่งมีเซมีอะไรนิดหนึ่ง
อ๋อโอ้อันนี้ก็ไม่เคยรู้
นะครับ แต่ว่าที่เราไม่เคยรู้เพราะว่าเราไม่เคยมีใครให้เด็กปล่อยให้เด็กกิน
อ่าขอบคุณมากอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ถูกต้อง
ต่อเนื่องเราก็ แต่ มันจึงเป็นข้อดีที่เราไม่เคยเห็นเรื่องพวกนี้แต่ว่าที่เราเห็นคือเนื่องจากว่าเป็นหมอก็จะเจอคนไข้ที่อาจจะมีอาการพวกนี้
หรือว่าอาจจะเคยไม่ดื่มตอนเด็ก
หรือ
ไม่ระวังตัวแล้วมาเป็นถึงตอนโตอ๋อ
ไม่ระวังตัวแล้วมาเป็นตอนโตใช่ซึ่งมันจะหลุดมาบ้างแต่ว่าก็น้อยนะครับ
อ๋อ โอเค นอกจากทรงตัวมีอันอื่นไหม
และอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับสมองส่วนการรับภาพ
การรับภาพตาเราเนี่ยเหรอ
ตาเราเนี่ยคือเราคิดว่าการมองเห็นเนี่ยเกิดจากตาอย่างเดียวแต่จริงๆตาเนี่ยมันคือตัว receptor ที่รับแต่ตัวแปรผลน่ะคือสมองส่วนท้ายทอยนะครับเหมือน
อืม
เปรียบเทียบเหมือนกับเราเคยเห็นอะไรหนังจีนสมัยก่อน
อืม
ตกเขาแล้วหัวกระแทกแล้วทำไมตาบอดพระเอกตกเขาแล้วไปเรียนวิชาตาบอดก็คืออันนี้เป็นเรื่องจริงนะก็คือหมายถึงว่ามันมีสมอง
อืม ใช่ ถ้ากระแทกจริงมันมีโอกาสตาบอดจริง
ถ้ากระแทกโดนสมองส่วนนั้นมันก็ตาบอดจริงหรือว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องสมองส่วนนี้มันก็จะตาอาจจะไม่ถึงกับบอดแต่แค่มองไม่เห็นบางส่วน
<laughs> อืม
นะครับหรืออ่าง่ายๆเลยเรากินแอลกอฮอล์แรงๆมากๆโหลดเร็วๆ กินพวกวอดก้า 40 ดีกรีแล้วตารู้สึกพร่าเบลอ
แล้วเบลอ อ่า
นะครับ
เพราะมันไปทำงานกวนตรงนี้
มันเข้าตรงนี้เหมือนกับกระสอบทรายตรงนี้มันกันไม่ค่อยอยู่มันก็เลยตาจะพร่าๆเบลอๆนิดนึง
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้แปลว่าเด็กที่เขากินตอนเด็กๆเนาะคนที่เขากินตอนเด็กๆแล้วเขาเจอผลกระทบเรื่องนี้โตมาเขาจะมองไม่ชัดหรอ
เขาจะมีปัญหาเรื่องการมองการอะไรต่างๆด้วยแต่ว่าอาจจะไอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นกระทบแค่ระยะสั้นมันไม่ระยะยาวเหมือนไอ้ตัวการทรงตัวเรื่องการยับยั้งชั่งใจเรื่องของความคิดความอ่าน
อ๋อ ระยะสั้นหมายความว่าแอลกอฮอล์จะไม่ได้ไปทำคือทำลายแต่ว่าฟื้นฟูได้หรือว่า
คือส่วนใหญ่พอมันตามันมองไม่เห็นเนี่ยคนไข้มันจะเริ่มคนน่ะมันจะเริ่มหยุดละเฮ้ยตามองไม่เห็นละ
อ๋อมันก็จะฟื้นฟูได้ประมาณนึงอ๋อโอเค
มันก็เลยไม่โหลดต่อมันก็ฟื้นฟูได้จะดึงแต่ไอ้เรื่องเซไอ้เรื่องยับยั้งชั่งใจเนี่ยมัน ไม่เห็นผลมันก็จะยังกินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยยิ่งไปทำลาย
มันไม่ได้แล้ว อ๋อ อ๋อโอเคคืออัตราในการที่ทำลายมันก็เป็นตามอายุใช่ป่ะถ้าเกิดกินเด็กมากก็จะเป็นหนัก
เอฟเฟกต์มาก
ถ้าเกิดว่าโอเควัยรุ่นโตหน่อยเกือบ20แล้วก็อาจจะเอฟเฟกต์น้อยคือทำลายน้อย
ทำลายแต่ว่าน้อยกว่า
น้อยกว่าอ๋อโอเค
ใช่แล้วก็ด้วยความที่พอ อายุวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่แบบแข็งแรงอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ episode ที่แล้วว่า มันสู้กับไอ้พวกนี้ได้ดีขึ้นนะเป็น peak ของจริงๆอ่ะ20มันก็นับเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละ 18นะถ้าตามทางการแพทย์เนี่ย13ถึง15เนี่ยจริงๆมันนับ
อืม อืม เป็น
ต้องตรวจกับผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่ตรวจกับหมอเด็กแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือมันมีความเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าโอเคในสังคมเรายังมองว่ามันเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะก็ให้เวลาให้เก็บเขาอีกนิดนึงแต่จริงๆมันเป็น
อ๋อ อ๋อโอเค
พีคของความสมบูรณ์ของร่างกายละ
ของสมองของทุกอย่างแล้วโอเค
ของทุกอย่างแล้วเหมือนตอนเราคิดง่ายๆตอนเราอายุ20อ่ะเราสามารถอดนอนทั้งคืนแล้วเราก็ไป
ใช่ แต่ตอนนี้คือเสื่อมแล้วนะ
ถ้าตอน40นี่คือนอนน้อยกว่า6ชั่วโมงเราก็จะเริ่มเบลอแล้วอะไรแบบนี้
เพราะว่ามันเสื่อมไปแล้ว
ก็คือสมองมันความฟิตมันต่างกันเพราะฉะนั้นความฟิตตอนพีค20เนี่ยการกินแอลกอฮอล์มันก็จะ
อ๋อ
ป้องกันได้ดีระดับหนึ่ง
ไม่รู้สึกว่ามันหนักเช่น
ไม่มันหนัก
ทุกคนก็จะบอกว่าตอนเราอายุวัยรุ่นกินแล้วตื่นมาทำงานไม่รู้สึกอะไรเลย มันคือมันฟิตร่างกายมันฟิตอยู่
อันนี้เคยมีเพื่อนที่บอกว่าถึงขนาดว่าวันรุ่งขึ้นสอบเนี่ยยังกินแอลกอฮอล์
ไปสอบ
ไปก็คือแก๊งเพื่อนนี้ไม่สอบเพื่อนนี้สอบแต่ว่าทนไม่ไหวก็ไปกินด้วยกันกินเสร็จ
กินด้วยกัน สอบผ่านไหม
มันเก่งมากมันสอบผ่าน
โอ้อันนี้ก็ individual นะคะไม่ควรทำตามนะคะเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ไม่ได้ควรทำตามนะครับเพราะว่าจริงๆคนนี้เขาควรจะเก่งกว่านี้ <laughs> แต่พอ
<laughs> ขอบคุณสำหรับคำเตือนเออเออ
ใช่ใช่ใช่เขาแค่ผ่านเขาแค่พอผ่านแต่จริงๆถ้าเขาตั้งใจเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาตั้งใจเขาไม่กินแอลกอฮอล์วันนั้นเนี่ยคะแนนเขาน่าจะได้เกือบ top เยอะกว่านี้ใช่ใช่
เยอะกว่านี้อ๋อ อ๋อน่าสนใจมากน่าสนใจมากทีเนี้ยโอเคสำหรับเด็กเรารู้อยู่แล้วล่ะว่า
อืม
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าไม่ควรเลย
อืม
แต่พอมาเป็นในมุมของผู้ใหญ่ละ
ครับ
กระบวนการทำลายหรือ กระบวนการที่ทำให้เกิดปัญหาแบบเดียวกันกับเด็กเช่นโอเคคุณไปพอเรื่องยับยั้งชั่งใจ แต่ว่ามันก็จะฟื้นฟูกลับมาได้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือหลายๆปัจจัยอย่างที่บอกตัวกระสอบทรายมันก็ดีขึ้น
อืม
ตัวความฟิตของร่างกายดีขึ้น
อืม
ตัวสมองส่วนยับยั้งชั่งใจก็พัฒนามาเต็มที่แล้ว
สามารถหยุดตัวเองได้
หยุดตัวเองได้ถ้าแอลกอฮอล์เข้าไปมันหยุดไม่ได้ชั่วคราวพอแอลกอฮอล์หมดฤทธิ์ตื่นเช้ามาหยุดก็กลับมาปกติได้นะครับแต่ว่า
มันก็หยุด อ๋อ
ความติดด้วยอีกอย่างที่บอก addiction นะครับความติด ของตัวสมองโอเคบางคนตื่นมารู้สึกโหไม่น่าเลยไม่น่ากินขนาดนี้เลยมันก็ยังมีความยับยั้งชั่งใจรู้สึกตัวบ้างนะครับ
รู้สึกตัวบ้าง แต่ทีเนี้ยพอในมุมของผู้ใหญ่ที่โตแล้ว มันไปทำให้เสื่อมลง ในกระบวนการเดียวกันกับสมองเด็กไหม คือเด็กอะยับยั้งพัฒนาการการเติบโตพอเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บไปทำให้เสื่อม
ครับ
มันเหมือนกันไหมกระบวนการเหมือนกันไหม
จริงๆกระบวนการเนี่ยมันคล้ายกันมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าของเด็กคือมันยังไปไม่สุดเลยมันเสื่อมแล้ว
อ๋อ
ของต่างผู้ใหญ่มันสุดทางแล้วโอเคมันจริงๆเราก็เสื่อมจากอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์นะครับชีวิตเราเจอ อาหาร toxic อาหาร junk food ไขมันอะไรเงี้ยหรือว่า
อ่านอนไม่พอทำงานหนัก
นอนไม่พองานเครียด PM 2.5 พวกนี้มันก็
ช่วยไม่ใช่ช่วยทำให้เสื่อมหมด
ทับ มันมาเสริมความเสื่อมหมดเพียงแต่ว่ามันอยู่ใน เลเวลที่เราโอเค acceptable เราก็โอเคจะกินนิดๆหน่อยๆได้กินอยู่ใน standard drink ไม่เป็นไร
อืม
กินเกินนานๆทีไม่เป็นไรแต่ในเด็กมันไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายๆปัจจัยว่ามันยังไม่ถึงจุด
อืม
peak ของdevelopment เลยมันยังไม่ 100% เลยไปกดมันตอนที่อยู่สัก20
อืม
30 40 50% เงี้ยมันก็โอกาส
ก็ไม่ขึ้นมาเลย
มันอาจไม่ขึ้นอีกเลยก็ได้
ก็อยู่50แบบนั้นไป
ใช่แต่ของผู้ใหญ่มันไม่ขึ้นกว่านี้แหละ
อ่าโอเค
นะมันก็โอเคยังพอ acceptable ครับ
ทีนี้อีกหนึ่งคำถามที่รู้สึกว่ามันอยากรู้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเด็กเขากินไปแล้วอะ แล้วมันมีมันถูกทำลายไปบ้างแล้วหรือมันหยุดไปแล้ว มันสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ไหมหรือทำยังไงได้ไหม
ก็มันก็คงต้องทำเท่าที่ทำได้ทำเต็มที่เท่าที่ทำได้นะครับก็มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับถ้ามันกินไปแล้วก็ต้องมาดูว่าโอเคเราจะหยุดเขายังไงหยุดได้ไหมเขามีความ addict ระดับไหนสามารถจัดสิ่งแวดล้อมจัดอะไรต่างๆให้เขาไม่ addict ไม่เพื่อจะได้ไม่รับเพิ่มไปอีกนะครับอันที่สองคือมันขึ้นกับอายุเขาด้วยสมมุติถ้าเด็กอายุยิ่งน้อยมันก็ยังแบบว่า
อ๋อฟื้นฟูได
ยังฟื้นฟูได้มากกว่า
้
มันก็ยังมีโอกาสที่แบบว่าอันนี้อาจจะเอฟเฟกน้อยมากหรือไม่เอฟเฟกเลยคือถ้าครั้งเดียวแล้วเผลอครั้งเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ให้กินอีกเลยอย่างเงี้ยก็โอเคแต่สมมติ
อ๋อ ไม่กินแล้ว
ไปอยู่ในสังคมที่มันเผลอให้เขากินอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจนมันระดับนึงแล้วตรงนี้จะมาฟื้นฟูเนี่ยมันก็ต้องดูว่า มันจะฟื้นได้แค่ไหนยังเหลือเวลาให้ฟื้นอีกแค่ไหนสมมุติถ้าเขา
อืม
addict มาตั้งแต่เด็กเลยจนอายุ15 18แล้วมันจะฟื้นอีกก็อาจจะอีกไม่เยอะแต่ถ้าเขา
มันอาจจะไม่ได้แล้วอ๋อ
ad ไปอยู่ในสังคมที่ให้กินจนถึงอายุสักแค่10ขวบมันก็ยังพอมี space มีอะไรอย่างนี้ที่ทำให้แบบว่าพัฒนากลับขึ้นมาได้
คืออันนี้แปลว่ากระบวนการฟื้นฟูจริงๆมันไม่ใช่ว่ากินอะไรเข้าไปเติม มันไม่ใช่ว่าฉีดยาอะไรเข้าไปทำใช่ไหมแต่มันก็คือเวลาเท่านั้นที่จะช่วยได้เงี้ยเหรอ
อ่ มันมี timing ของอายุ หมายถึงว่าที่เขายังโตอยู่ตอนช่วงที่เขายังโตอยู่อ่ะเราก็ต้อง
ที่เขายังโตอยู่ ถ้าไม่ไปกินอ่ะมันก็จะยังทำต่อพัฒนาเพิ่มต่อ
มันเหมือนเป็นโรงงานผลิตอ่ะ
อ่า
ของชิ้นเนี้ยมันมีเวลาผลิตอยู่20ปี
อืม
ระหว่างผลิตเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรรบกวนมันก็จะผลิตออกมาเป็นแบบที่เรารู้จัก 100%
100% อ่ะ 100%
ทีนี้ถ้าเราไปกวนขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันก็คือว่าเรากวนมากกวนน้อยกวนตอนช่วงไหนไปกวนตอนจะเสร็จแล้ว
อ่า อ่า
แล้วไปกวนเยอะมันก็ไม่กลับมาเยอะ
อ่า อ่า
แต่ไปกวนตอนยังไม่เสร็จ แต่กวนไม่เยอะมากมันก็ยังพอจะแบบ
อ๋ออ่า
โตมาอาจจะเหลือแค่รอยนิดหน่อยเป็นสกาเป็นอะไรนิดหน่อยได้แต่ถ้ามันกวนตั้งแต่เด็กแล้วมันกวนเยอะกวนต่อเนื่องกว่าจะผลิตออกมา
อ่า ไอ้ที่ควรจะผลิตมา100อาจจะเหลือ10
อะไรแบบนั้น
อ๋ออู้เห็นภาพอีกแล้วอ่ะอธิบายเก่งมากเลยอ่ะคุณหมออ่ะเออ
มันก็ขึ้น <laughs> ก็พยายามจะอธิบายว่าคนที่เขาไม่ใช่หมอเขาจะเข้าใจยังไงให้มันง่ายๆ
อ๋อแต่มันมีไอ้ที่ถามไปเมื่อกี้มันมีกระบวนการฟื้นฟูจากภายนอกไหมคือเราอยากรู้ว่ามันมีเทคโนโลยีหรือมันมีอะไรที่มาช่วยเขาไหม
นะประมาณนั้น โอเคคือตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยส่วนของสมองเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่แบบพัฒนาได้แบบเยอะมากๆเพราะว่ามันเป็นเหมือนเอาพูดตามตรงมันเป็นคือก้อนไขมันที่มันเป็นเหมือนเต้าหู้ที่มันลอยอยู่ในน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะใส่อะไรเข้าไปเนี่ยมันน้อยมากมันก็ต้องใส่ผ่านเนี่ยแหละการที่เรารู้อยู่แล้วกินอาหารมีประโยชน์นะเน้นโปรตีน
อืม
ผักผลไม้วิตามินเกลือแร่
อืม ซึ่งกว่ามันจะย่อยกว่ามันจะดูดซึมกว่ามันจะขึ้นไปเติมโอ้โห
น้ำ take time ต้อง take time ออกซิเจนเพิ่มจาก ออกกำลังกาย
อ่าอ่า
มันเป็นอะไรที่แบบเรารู้อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะทำได้มากได้น้อยแค่ไหนแล้วมันต้อง take time
อืม
มันก็เหมือนบอกอย่างที่บอกมันเป็นโรงงานที่ผลิต20ปีเราจะแบบเฮ้ยไป action แบบณวันเดียวแล้วให้มันหายเลยไม่ได้
อืมอืมอืม
มันเหมือน process ใกล้คิดง่ายเหมือน process ของ เหมือนคนตั้งท้องอ่ะ9 เดือนยังไงเรารักลูกคนนี้มาเราอยากให้ลูกออกมาก่อนเงี้ยเราก็ออกมาตอน6เดือน5เดือนมันก็ไม่ได้อ่ะมันยัง
ค่ะ ไม่ได้ อ่า
process ยังไม่เสร็จใช่ใช่
อ๋อ โอเคโอ้ยเห็นภาพมากเห็นภาพมากจริงๆมีอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
ที่เมื่อกี้พี่อุ้ยพูดถึง
อืม
แต่มีคิดว่าเดี๋ยวคุยต่อตอนหน้าดีกว่าเรื่องสารสื่อประสาท
อ่า อ่าโอเค
ที่บอกว่ามันไปทำลายกระบวนการ เชื่อมต่อกันของสารสื่อประสาทด้วยของเด็ก
อ่าอ่า
ทีนี้จริงๆเรื่องเด็กมีคิดว่าเราเข้าใจประมาณนี้แหละแต่อยากลงลึกเรื่องของแอลกอฮอล์กับไอสารสื่อประสาทนี้ด้วยเพราะส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันเป็นของเหลวเหมือนกัน
ครับ หมายถึงว่ามองว่าสารสื่อประสาทกับแอลกอฮอล์มันก็เป็นพวกเดียวกัน
มันเป็นของเหลวเออรู้สึกว่า มันแบบ
มันอยู่ในหัวเหมือนกันใช่ไหม
เออมันอยู่ในหัวเหมือนกันมันเป็นของเหลวเหมือนกัน
จริงๆก็ไม่ผิดนะจริงๆก็ไม่ผิดจริงๆก็ไม่ผิดสารสื่อประสาทมันมีหลายตัวและหนึ่งในนั้นก็อาจจะชื่อว่าแอลกอฮอล์นั่นแหละอ่าอ่า
อ่า ว้า ยเออเออน่าสนใจเดี๋ยวตอนต่อไปมาคุยต่อแต่
โอเค โอเค
อ่าบอกทุกท่านนะคะว่า เด็กอายุต่ำกว่า20ปี
อันนี้ต้องย้ำเลย
ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็จริงๆมีกฎหมายด้วยนะคะ
อืมใช่ อืม
กฎหมายต่อไปจะแรงขึ้นแต่ก่อนเราขายแอลกอฮอล์ให้ไม่ใช่เราถ้ามีคนจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กเขาอาจจะโดนปรับ
อืม
20,000
อืม
แต่เนี่ยไปคุยกันเรื่องกฎหมายมามันจะถูกปรับเป็นหลักแสนแล้ว
อ๋อ
ซึ่งเห็นด้วยไหม
อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วยใช่ใช่ใช่
เห็นด้วย นะแล้วก็ คือเมียไปลงพื้นที่ไปคุยกับคน
ครับ
ในชนบทเอ้ยในต่างจังหวัดอะ เด็กกินเหล้า
เป็นเรื่องปกติเลย
เป็นเรื่องปกติเลยซึ่งพอฟังแล้วแบบ
ใช่ใช่
เฮ้ยถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เขามานั่งฟังเรื่องเนี้ยเขาต้องแบบ
อาจจะช็อกอาจ
ใช่ไหมล่ะพี่
จะเปลี่ยนทัศนคติใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็คนฟังทุกท่านเนาะก็นอกจากเราฟังรู้เป็นข้อมูลเราช่วยกันพูดเรื่องพวกนี้ออกไปด้วยนะคะเพราะนี่คือเรื่องสำคัญจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เนาะสำหรับวันนี้น่าจะเอ้ย พอละสนุกมากแล้วก็ได้ความรู้มากนะคะเดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปกับหมออุ้ยนะคะกับด็อกดื่มค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ